ค่ะเราก็จะมากินร้านบุฟเฟ่ต์ร้านนี้นะคะ ที่ลีวิพูลกันค่ะ มันก็น่ากินอยู่นะ ของมันเยอะดีเผื่อมีคนมากิน <laughs> เอาไม่ได้รีวิวถ่ายให้ดูเฉยๆว่านี่ค่ะ เราจะเข้าไปกินร้านนี้กันนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์เข้าไปดูกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Oh, I want to follow you. I want to take a video how I do it. I want to follow you. โอ้เดี๋ยวไมเคิลไปไปกับไมเคิลกับมามีปะ
Michael, go get some soap.
ไมเคิลถ่ายปะตอนนี้เราก็มากินบุฟเฟ่ต์กันนะคะ ทุกคนที่ร้านบุฟเฟ่ต์นะคะก็อาหารเยอะแยะมากมายนะคะ ซีฟู้ดอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารจีนนะคะ อันนี้อะไรอุ้ยแซลมอน เดี๋ยว Amelia เขาจะไปเอาสตรอเบอรี่ทำยังไงอะทางนี้ไมเคิลนะหมดแล้วลูกไปดูสิ ไปดูนะมันหมด อาหารเยอะมากดูค่ะทุกคนเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะลงทางนี้ทางนี้สิเนี่ย finish มีเค้กมาทางนี้มา this way ก็มีโดนัท นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวานนะคะทุกคน ทางนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ดูสิทุกคนหลากหลายนะคะ มันไม่มีอ่ะ Amelia นี่ก็จะมีพวกข้าวด้วยนะคะ ทุกคนข้าวผัดสปาเกตตี้นี่ค่ะอันนี้เส้น
Yes, you Thai Thai green curry.
อันนี้อร่อยไมเคิลจะมากินอีกรอบนึงนี่ นี่นี่ไหนล่ะผัดไอเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยผัดอร่อยมากเลยเป็นผัดเนื้อ นี่ เดี๋ยวพี่จะมากินอีกรอบอร่อยเนี่ย